น้องอาเบยเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นซื้อดินซื้อดอนให้เฮ็ดให้ล่ะเฮาต้องถ้าคุยกันลงตัวก่อน
โดย
เรื่องแนวใดผิดแนวใดถูกก็แล้วแต่ดอกมันเป็นไปตามระบบมันตัวน่ะ
โดย
เพราะว่า อันมันอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนคันเพิ่นตัดสินแล้วว่าเฮาอยู่เฮาก็ได้อยู่
โดย
ตัดสินว่าเฮาบ่ได้อยู่ก็แม่นบ่ได้อยู่
โดย
ได
คันสมมุติบ่ได้อยู่เฮือนเลยอีหลีได้เช่นอะไรมาอยู่นำลุงอยู่พี่เลยบ่
ไปหาเฮ็ดเวียกแหล้วบ่อยู่แล้วอยู่ก็บ่มีเงินใช้
แม่น
ไปหาเฮ็ดเวียกแล้วไป
ว่าไงถ้าหาบ่อยู่ไหมคันบ่ได้อยู่ก็เนาะ
แม่น อันนี้ก็เพิ่นหางานให้แล้วได้ได้งานแล้วเด้
ได้แล้วบ่น่ะ
โดย
อันเด้เก่งเลยเด้หั่นน่ะ
เพิ่นหางาน
ได้งานแล้วบ่นี่ โอ้ มามือเดียวได้งานเลย
ไปเลี้ยงปลาน้ำจีนผู้นั้นสามล้านผู้นี้นึ่งเขาไปซื้อล้านห้าล้านห้าก็เอา
เออหนึ่งแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮือนครัวเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อยู่นำเพิ่น
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ไอ้หลานหลานไพ่เจ้าพอได้ส
โดย
อ่าสบายดีก่อนสบายดีเห็นแล้วบ่วงนะ
อ่าสบ สบายดี ยันนายออกแล้ว
เออเอาเอาเอาโอเคลงไปเฮ็ดเวียกโดนลุงงับไว้เนาะว่าอ่าทีเดียวเดี๋ยวลงไปเบิ่งหลานไพ่
ไปสี่โมง
ไพ่
ไปแล้วหนึ่ง
หลานไพ่หนึ่งข้าวได้สี่โมงโอ้ได้ยอดไอ้ลีนเมียน้องเอาเบยนี่ นี่ละพี่น้องเนาะคนเฮามีข้อดีให้แหละ
พากันนึ่งข้าวตำมะเพชรจนฮอดสิบสอง
อืม เออดีนะ
จนฮอดเก้าโมงสิบโมง
คุณแน่นาย
เก่งอหลีหลานไพ่ประวรหลานไพ่ลุงนี่
ดุเลยดีซูซี่เลยได้วะน่ะ
ถือว่ามาพอดีเหมาะเจาะกับเห็ดเวียกเลยได้
คนบ่ได้ขี้ข้านเนาะคนดุอยู่แล้ว
คนดูอยู่แล้ว โอ้ถือว่าสุดยอดแล้วเฮ้ยชุกแล้วบ่ใช่ชมอยู่ว่าต้มป่า
โอ้แนวมันแนวใดก็ใช่เบิดเลยนะอ้าวบ่าวชิมให้เบิ่งเลยนะห่วย
บ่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 ชิมเลยบ่ชิมเลย
ยักเขาขึ้นย่านเฮาชิมบ่ได้
โอ้ทีเดียว
ทุกแล้วเนาะบ่ได้ต้มอันนั้นต่อ
ได้ยักโตป่านี่
จังหวะเด้อ
ได้ยักโตนะเจ้าว่าไปชื่อ
บ่พอไปซื้อ
แต่พ่อ
เอ้ย
จะได้ยักโตเนาะ
กับเราไปกับร้านแล้วบ่ของเจ้า
อืม
ทั้งนี้ยกเรือเครื่องของเขาขึ้นไปปัดเพื่อนเลย
แต่เด็กบ่ได้นี่เนาะ
ไป
สามสี่โมง
โอ้
เออ
ไปว่ามื้อนี้ให้ให้แสนหนึ่ง
ไปไปแบกไม้ชาวเล่าแล้วบ่
ไปบีบบีบมันลิ้นแฮ
เออ
แล้วเวียงไงได้อ่า
มันแล้วแต่ตั้งค่ายแล้วเนาะคันตั้งค่ายครบก็ไปเนาะ
ว่าเพื่อที่แล้ว
ค่ายบ่ครบมันบ่อยากไปได้
เพื่อที่แล้วนี่บ่เฮ็ดเที่ยงแต่ว่าเต็มมือก็ให้อยู่แสนห้า
แต่ละคน
ก็ตกลงแหละ
กลางรถรถบ่สแตล
น้ำก้นรถ
บ่ดอกพอแล้วเอามันสิบก
เข้มข้นดี
เด้ อ่าที่แท้สิไปใช้เดี๋ยวนี้
หนาว
เบิดเวียกแล้วบ่
แล้วเวียกเลย
เออเออไปนั่งก่อนไปนั่งนั่งก่อนแล้วเวียกแล้วนั่งนั่งก่อนแล้วเวียกล่ะเมียน้องเอาเบยแล้วเวียกข่อยยังได้จักชื่อเจ้าชาวก็สบายดีกัน
เจ้าช่วย
ชื่อจะได้เจ้าน่ะ
ชื่อใจ
เออ สาวใจเมียน้องอาเบยเนาะ
โดย
นอนรับดีอยู่บ่เมื่อคืน
โอ้ยคืนก็บ่ได้นอนจนแล้วเวียกแล้วการอย่างไดนอน
เฮ็ดหยังล่ะคืนนี่ฮะ
โคบักเพชรโคข้าวโพด
คุ โอ้ขวบเพชรขวข้าวโคไว้
มาเข้าแล้วก็นึ่งเข้าเลยบ่หลับบ่ได้นอนนอนนิดเดียวหนึ่งก็แจ้งเลย
อืม นี่แหล้วมันอยู่เฮือนปู่ย่าเนาะเจ้าต้องเอิ้นปู่ย่าแม่นบ่เออติเถอะพอเพิ่นกลับทางนั้นนะก็บ่ทันได้ฟ้าวเว้าว่าบ่กลับ มันก็คันเฮาคุยกันกับเพิ่นลงตัวเฮาก็จะได้กลับมาแล้วเฮือนเฮาเอง
แม่น
เฮือนไอ้น้องอาเบยเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นซื้อดินซื้อดอนให้เฮ็ดให้ล่ะเฮาต้องถ้าคุยกันลงตัวก่อน
โดย
เรื่องแนวใดผิดแนวใดถูกก็แล้วแต่ดอกมันเป็นไปตามระบบมันตัวน่ะ
โดย
เพราะว่า อันมันอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนคันเพิ่นตัดสินแล้วว่าเฮาอยู่เฮาก็ได้อยู่
โดย
ตัดสินว่าเฮาบ่ได้อยู่ก็แม่นบ่ได้อยู่
โดย
ได
คันสมมุติบ่ได้อยู่เฮือนเลยอีหลีได้เช่นอะไรมาอยู่นำลุงอยู่พี่เลยบ่
ไปหาเฮ็ดเวียกแล้วบ่อยู่แล้วอยู่ก็บ่มีเงินใช้
แม่น
ไปหาเฮ็ดเวียกแล้วไป
ว่าไงจะหาบ่อยู่ไหมคันบ่ได้อยู่ก็เนาะ
แม่น อันนี้ก็เพิ่นหางานให้แล้วได้ได้งานแล้วเด้
ได้แล้วบ่น่ะ
โดย
อันเด้เก่งเลยเด้หั่นน่ะ
เพิ่นหางาน
ได้งานแล้วบ่นี่
โย
โอ้ มามือเดียวได้งานเลย
ไปเลี้ยงปลาน้ำจีนผู้นั้นสามล้านผู้นี้หนึ่งเขาไปซื้อล้านห้าล้านห้าก็เอา
เออหนึ่งแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮือนครัวเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
กินอยู่น้ำเพิ่น
ก็พอเฮ็ดแล้วน่ะ
กินกินน้ำเพิ่นอยู่น้ำเพิ่น
ถือว่า
ขายกว่าอยู่ละเนาะ
ไปแห้งอะลีให้แล้ว
สองพ่อเมียก็ได้สี่ล้านห้า
สองคน แม่น
มันยังก็บริซื้อ
อ้าว
เอาเสร็จแล้ว
ได้เงิน
ไปแล้วเขาบ่มี
แม่นนั่นแล้ว
ก็ธรรมดาเลย
ไปส่งแต่เช้าเด้มื้ออื่นไปส่งแต่เช้า
ไปเริ่มงานบ่มื้ออื่น
อ๋อ
แม่น
อยู่อยู่ไกลบ่จากนี้อยู่ไกลบ่
ไปแต่เช้า ไปเติบติ
ไปสนอง
ถ่ายชิโน
พาขัวมาทางนี้
แบบว่าอยู่อยู่หลายคนบ่อยู่ฮะ
หลายคนแล้วเพิ่นว่าหลาย
เนาะ
วิทย์ทางโค้งไปเลย
คน
อยู่หลายคนบ่ลุงนะหั่นน่ะ
บ่เมื่อก่อนเห็นแต่ผู้เดียว
บ่มีแล้ว
แบบว่าสมมุติว่าถ้าเราอยากไปเยี่ยมไปยามแบบนี้น่ะนะมันมันจะง่าย ไปเบิ่งบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดงานเบิ่งเพื่อหลายคนได้หักแพงน้องอาเบยเนาะ
ตอนนั้นเต็งกระท่ายอยู่ว่างไปซื้อปลามาให้แจกพ่อนะ
อืม ถือว่าได้งานได้ก็
บ่ได้หลายคนหนาอยู่
เออคันบ่หลายคนแล้วเราสามารถไปเล่นไปหัวไปท่ายได้นะ
เป็นไดลุง เมื่อคืนนี่ล้มกันกับเพิ่นเรียบร้อยแล้วบ่
เลย
ไปชื่อเหล้าวะน่ะ
บ่ <laughs> ทิบเก็บทิมเลย
เออแม่นเพราะว่าเฮาเฮาเฮานำเฮาบ่ซื้อแล้วแล้วแล้วแต่อันนั้นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นลางเทื่อเพิ่นอยากกอกน่ะแล้วแต่เจ้าตัวน่ะฮะเพราะว่าเฮาซื้อบ่เป็นแต่เฮามันนั่นแต่เจ้าไก่ยังจะรักไก่บ่บ่บด
หลักไก่ไปยักนะ
อ่า
มาปุ๊บก็ได้เฮ็ดงานโลดได้เฮงจุบโลด
แม่นโชคดีเนาะ
แม่น
ดีใจแล้วบ่วันนี้
ดีใจแล้วบัดนี้
สบายใจแล้วได้มาอยู่ในเฮือนปู่เฮือนย่า
แม่น
แม่น
อะไรอยู่ในป่า
มี
น้องอาเบยไปทางไหนเนี่ยนะ
จักไปใช่เราก็ที่เห็นอยู่
อืม
เออไปซักโทรศัพท์
มีแต่ว่า
เออไปสากภาษาเพิ่นป้าแต๋ว
เฮา
แม่น
ตัวใดดีเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะบ่บอดตัวใดบ่ดีเฮาก็บ่เฮ็ดฉะนั้นแล้วชีวิต
แม่นแล้ว แม่นแม่นมาใช้ชีวิตนี่เนาะ
แม่นช่วยเวียกเพิ่นมาอยู่นำเพิ่นก็ได้
แม่นอันนี้ก็อยู่นำเพิ่นก็ก็เพิ่นอยู่นำเราก็เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ไป
นี่
คนเฮานี่อยู่ไสก็อยู่ได้คะแนนบ่เฮ็ดผิดบ่หาลักหาเล็มแล้วมันอยู่ง่าย
หาเฮ็ดเวียก แม่น แม่น
จะได้มาเป็นชาติเนาะ
แม่น
แม่น
และอันนั้นเด้อันแม่น้องอเบยแท้ๆเด้เราไปใช้
เราไปอยู่ไทยแล้ว
เราไปไทยล่ะ
แม่น
เออจำพ่อแล้วของเว้านี่เนาะ
ปล่อยให้ลุงครับมันหยังก็ได้
หับภาระละบะ
ครับแต่น้องไหว
แม่น
เพิ่นไป
ว่าง่ายๆถ้าคันสิว่าว่าปล่อยให้ลุงหับภาระก็ถ้าเจ้าต้องบ่เป็นภาระของเพิ่นรู้จักหาเฮ็ดงานแบบนี้ก็ดีแล้วเนาะ
อ่า
ดีบ่ดีได้เงินแล้วมาปะ
แม่นแหละแล้วบ่แล้วเนาะ
ต้องคอยเนาะ
โดย
พื้นก็สีดำจังแล่นไปหาสร้างจ้อยก็ได้เนาะ
โอ้ยเฮ็ดได้เพิ่นบ่มีเวลา
หามเตียงช่วยทางจ้อยเด้อเบาดิ
โอ้ยมันสิพักใจ
มามาก็สิหามน้ำนี่บ่เอาว่าเตียงไม้นี่
บ่เอาเตียงไม้ไว้นั่งเพิ่นว่านะ
บอกรอเด้อทงหาแว่ก็บอกโก
เออ
ได้ตกบ้าน
นอนอยู่ไสคืนนี้น้องนอนนอกบ่
นอนนี่แหละเขาก็นอนนี่แหละเต็มหนึ่งเลย
หนาวบ่
หนาวอยู่ควรผู้มาเช้าเดี๋ยวก็นอนนี่แหละ
ตุ้ม อันลุงป้าออดน่ะบ่
แม่น
ไม่เท่าออด
อ่า
เพิ่นก็บ่เมื่อได้คืนนี่ก็ไล่ให้เขาก็เพิ่นก็นอนนี่แหละ
ปลาออดครับบ่ เจ้าเจ้าบ่ปลาออด
โดยเรานั่งนี่นั่งอยู่นี่จนแจ้งนำจึง
มาเราจ้างฮอดปลาออดแล้วถึงใครเรามาแต่คืนนี่ปลาออดเนาะ
นอนแต่คืนนี้ป้าออดน่ะ
เรานอนเรานอนอยู่นี่
เออ
เรานอนเป็นหมู่
ดีแล้วเรามาซอยเวียกเราเป็นระดับปรมาจารย์ออดเลย
เรามาก็เราบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่เราสั่งนั่นแหละ <laughs> เรานั่งเบิ่งนั่นแหละ
เราเป็นสูตรเนาะ
บ่แต่แต้งไปใช้น่ะตับฮีดบ่เออ มาหน่อยเออโอ้ คือแต่งตัวงามแท้ <laughs> ขีดบ่นี่ นี่เด
มีการของเมืองแล้วเขาขึ้นเฮือนขึ้นชานก็ครอบอีพ่ออีแม่
้ เพิ่นอยู่นี่แหละเนาะเพิ่นก็คอยเห็นนะเพิ่นอยู่ไส
โดยขอเออโดยเพิ่นก็ขอเห็นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงผู้เฮ็ดผู้สร้างเฮือนสร้างชานเนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไปปอน สบายดีก่อน
สบายดีโดย
โอ้ดิเดี๋ยวไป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 หยอกบ่บดพุ่นใช้บ่บดเรามาเร็วไปหยอกเราไป
อ่ะสบายดีที่หัก
ไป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 หยอกเราพุ่นก็สิเอออ่า
เอาวะนี่
อีหลับซีนพ่ออีแม่ก็ได้มีสารหลักเมืองเจ้าดินเจ้าดอนแม่น้อยทะเลนีอีซูนนางตรงเทวี
มา
แล้วเลี้ยงให้เลือกเกลืออิ่มได้หมวด YouTube ได้หมวดเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ป้าวอนให้แล้วให้ซอยให้สู้เพิ่นได้คือเจ้อยู่ต่างประเทศคือกันขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นเฮ็ดให้ป้าวอนอยู่ ให้ส่งเหือส่งแห้งให้เพิ่นได้ให้เพิ่นสร้างลูกปุ๊กขึ้นหาเงินหาคำก็ให้ได้
เดยเดยเดยเนาะ
เอิ้นให้คานวานให้ซอยนี่แหล้วยกใส่เก่าเท่าใส่หัวอีพ่ออีแม่
นี่ละ
เจ้าดินเจ้าดอนอยู่กอกครัวเจหัวแม่น้อยธรณีอีสูนนางกงเทวีผู้มีเกียรติมีแก้วตาทิพย์ผู้มีดีมีเดชขอให้ซอยให้สู้เจ้เพิ่นอยู่ต่างประเทศก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เพิ่นเพิ่นเอิ้นใช้
หาเงินหาคำก็ขอให้ได้
ปู่ย่า
ให้เพิ่น
เจ้าที่
เงินไหลนองทองไหลมา เงินดอลลาร์ไหลเข้ากระเป๋าเพิ่นเด้อให้เพิ่นซอยเพิ่นสู้นางวอนก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงคือผู้ขานี่ก็เป็นน้องเป็นนุ่งแล้วมาเฮ็ดมาสร้างให้เอื้อยมาเฮ็ดตกข้าวแรงแต่งข้าวง่ายให้เอื้อยนี่แล้ว ให้กินให้เพิ่นกินเลี้ยงให้เลือเกลือให้อิ่มยกสะเก้าเท่าใส่หัวสาธุ
เด้อ เด้อเด้อเออเดี๋ยวป้าแต๋วเราเป็นคนทำพิธีหนาวให้เพิ่นคือนั่งอยู่เทิงบ่ล่ะเพิ่นมาก็บอก
คือบอกเชิญแขกไปนั่งอยู่เทิงเลยครับ
พาเพิ่นก็คือนั่งอยู่เทิงอืม
มันพิงแดดอยู่เทิงนะมันคัง
เอออืมคือนั่งเล่นนั่งเล่นอยู่เทิงพู้น อืมเออเขาต้องพักไว้พักพักให้มันแนวกินเป็นนะเด้ เจ้าช่ำมาค้อนมาทุบเฮ้ยผ้าก็อะไรบ่พ้นจักเทื่อ
จางจอยเฮ็ดแล้วบาด
โอ้ไปกับลูกดู
ได้ย้อนอะไรจางจอยเนาะ
ฮะ
ฮะ
ได้ย้อนอะไร
จังว่านี่นะเบิ่งเบิ่งกันเบิ่งตามตามหลักคนเฮาเบิ่งกันได้ตอนนี้แหล้ว
เมียน้องอาเบยนี่ดุเนาะ
อ่าเราดูนะเมียตัว
ลมพัดหนีไผก็ได้
หนาว
มามาปิดไฟพี่น้องเอาเบย
เอาเลยสุมเลยพื้นนะ
สิลงแล้วนี่ เริ่มขาดเลยอันนี้ความอ้วนเกิดขาดบาด
หนาวเนาะ
นะเย็น
หนาวอากาศเนาะ
เพื่อที่เอารถมาได้จนได้ดังไพ่ย่างรถไถมันแกงบ่ติด
เป็นอะไร โอ้รถมันรถไถหนาวมันแล้ว
มันเย็น
ติดบ่ได้
โอ้ย
รถไทยก็หนาว
ว้ายจักมันเป็นไงและอากาศเย็นมันติดบ่ได้
ช่างเว้าช่างจ้อยเนาะ
มามาน้องเบยมาพิงไผ
ต้องสามเสือว่าตายว่ะ
อ้ายหนาวก็ต้องบ่พิงไผ
เจ็บมือ
น้องอาเบยบ่บ่พิงไผ
อ่า มาได้ใช้กินเลย
มาตั้งแต่สาวแก๊ส
อ๋อบ่เคยเห็นจักเทื่อแต่เห็นแต่ในคลิปตัวจริงเนาะ
อาโกย
มาให้เบิ่งอะลีนี่
อาโกย
อาโกย
หมายความว่าไดอาโกยฮะ
มันเจ็บ
หายความว่ามันเจ็บ
เออ ทางพุ่นเป็นลาวเทิงบ่น้องอาเบย
แม่นเลย
อยากคืออันนั้น ลูกเงินป้าคำงา
คือเจ้าต้นกล้าบ่
เออคือน้องต้นกล้า
อืมเด้อไผผูกแขนให้นะน้องอาเบย
ปลูกมาแต่บ้านโอ้
อืม
ยังบ่ได้ตัดกิน
อืมได้งานแล้วบ่ได้งานแล้วบ่
ยัง
อะเมียว่าได้แล้ว
ใช้เมียจะว่าได้งานล่ะ
ยัง
ยังบ่แน่ใจบ่
ยังยังบ่ได้ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งแล้ว แต่ก็บ่รู้ว่าสิได้ไปเฮ็ดหรือบ่
อ่า
มันเป็นจั่งใดจังว่าแนวนั้นบาด
ย้านบ่รอด
หมายถึงไหนล่ะ มันงานหนักบ่
บ่ได้หนักปานใดย้านเงินเดือนบ่พอจ่าย
อ้าวกินอยู่น้ำเพิ่นได
อืม
แม่นแหละ
ลุงว่า
อยากด้านเงินเดือนบ่พอจ่ายน้องอาเบยว่าพี่น้องมันน้อยบ่
น้อยอยู่บ่ได้น้อยปานใด
ฟังเบิ่งกันแหล้วเนาะ
แม่น
บ่มีเสื้อแขนยาวบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มี
บ่มีเนาะ
มีดาบโต้ใส่แล้วก็ยังบ่ได้ซัก
เอ
บ่ได้ใช้
อ
บ่ได้เอามาแต่บ้าน
หนาวแฮงมังนาวแล้วเต็มเลยเจ้าสิกินบ่ได้นี่ต้มผักใหญ่นี่ตั้งให้แต่น้ำมันไปสดนี่บ่
จัง ไอ้นายอย่าลืมเอาขี้เพี้ยใช่ไหม
เนี่ยคนมา มาก็ได้ย้อนล่ะเด้เนาะ
เออ
มาเลย
เขาพักขายมันละใหญ่เนาะ
ก็ว่ามีแต่ตอนใหญ่โพด
น้อง
เป็นน้ำตอก
น้องชายคำใบบ่เจ้านี่โอ้เบิ่งหน้าตาชื่อแบบคือ
คล้ายๆบ่น้องชายชาวใบแท้ๆได้นี่นะทีแรกแต่เฮาถ่ายชาวใบเนาะ
อืม
บ่จักว่าน้องเอาเบยเกี่ยวข้องกับชาวใบมาแล้วบัดเอาเมื่อผูกชาวใบอยู่เพิ่นล่ะเป็นน้อง
ข้อยบ่ได้ฮู้ได้ทีแรกนะว่าถ้าเจ้าเป็นพี่น้องกันนะจนจนเห็นในคลิปว่าเอาผู้ผู้เอื้อยน้องอาเบยผู้เอื้อยน้องอาเบยไผน้องเอาผู้เอื้อยน้องอาเบยแล้วเขาเบิ่งสบาย
เอาแล้ว
เอาแล้วว่าพวกนี้เป็นพี่น้องกันได้นี่ว่ะโอ้ยจะเป็นโลกมันกลมเนาะคิดในใจ
อะหยอมันก็เป็นฮ้อนคือกันเนาะ
เจ้าน่ะบ่เป็นฮ้อน
ไฟนี่แหละ
โอ้ยอย่าฮ้อนอย่าแห้นนะ
เพราะว่ายามเดือนสี่เดือนห้านี่บ่ไกลขี้แต่ไผพู้นแหละ
<laughs> FC สงสารน้องอาเบยเดี๋ยวนี้
สงสารเล่าเรื่องไหนหรอก
ไม่มีเสือกเห็นยาว
บ่น้องเอาเบย
ลาบ่หลายเวลาบ่หลาย
ไปได้ช่างจ้อย
มีป้าเฮือนเครื่องของในเฮือนเจ้าได้บ่คิดฮอดบ่น้องเอาเบย
คิดฮอดแล้วแต่ก็เฮ็ดบ่ได้
ฮะ
คิดฮอดแล้วแต่ก็เฮ็ดบ่ได้
เออก็และสัตว์เลี้ยงเจ้าได้เป็นไก่กาเป็ดเป็นหยัง
บ่ได้เลี้ยงอิหยังนะ
บ่ได้มี
แม่นมีแต่สวนผักนั่นแหละตายหมด
เออ มีแต่สวนผัก
อย่างมันเรื่องเกี่ยวกับปลูกไม้เนาะ
ปลูกใหม่ก็ได้
จากความเป็นเนาะ
บ่มีราศีติโอ้ย
ฮะ
เฮา
หนาวแฮงเด้
อืมหนาวเนาะน้องเอาเบยเนาะหนาวบ่คืนนี่กอดอยู่บ่เมียน่ะ
บ่แหล้ว
อายลุงบ่
นอนไผนอนมัน
ตัวบ่จักหนาวๆนี่บ่ายใช่ได้เฮานี่
บ่แหล้ว
อันนี้
อันนี้ยังว่านอนนำลูกนอน
เฉพาะลูกจนออกมานำบ่ทันแล้วมันคล้องท้องอีกแล้วบ่ทางจ้อยลูกเมียจ้า
โอ้ยจนนั้นบ่อยากเว้า
มันคล้องท้องอีกแล้วบ่จัก
บ่อยากเว้า
ก็โพดทางจ้อยนี่
ยังอุ้มอยู่บัดในท้องมันยังอยู่เลยฮะ
อ่าฮะ
คนเก่งเนาะ
โทษเติบเนาะ
อ่าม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 าพิงไพ่พี่นะ
หนาวเนาะ
น้องเอาเบยหนาวบ่เดี๋ยวนี้
เจ้าได้ติดต่อกับแม่อยู่บ่คุมื้อนี้น้องบ่
นาง ยัง
บ่ได้ติดต่อกันเลยเนาะ
แม่น
รู้บ่ว่าเพิ่นอยู่ไสเจ้านะ
แบบไร
บ่รู้คือกัน
พักผ่อนแข้ง
บ่รู้เลยป๊าดโตช่างเป็นอหลีอันนี้ มีแต่แม่บ่เจ้าพ่อบ่มีบ่
พ่อตายแล้ว มีแต่พ่อนา
เออพ่อหน้าหั้นแหล้ว ตอนนั้นน่ะพ่อหน้าเล่าแหล้วอันผู้เอ่ยใบนะ
บ๊ายบายจังลำนะ
เนาะ เห็นบ่เฮาล่ะบ่จักน้ำตอนนั้นเนาะบ่บอด
เออบ่จักเรื่องนั้นดอกเอ้ยใบลำอยู่แสดงว่าพ่อแม่เจ้าน่ะไปน้ำพ่อนะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่
แล้วลูกลูกน้องน้องเจ้าน่ะมีจักคน
น้องข้อยมีอยู่คนหนึ่ง
ไปน้ำแม่บ่
แม่มัน
กันบ่นั่งทั้งไพ่แบบหนาว
เอานี้ปีนี้เนาะบัดนี้ได้เอาแต่บัดนี้
ลืมอีกตุกว่า
ใช่ละมือสิใหม่คาตั้งข้อง
อารมณ์ดีเนาะน้องอาเบยเนาะจะคือน้องอาใบเนาะ
เอาแล้วเกิบนี่ก็ขาดอีกเลย
อ่า
ให้ว่านิสัยคล้ายๆกันจักมื้อหนึ่งถ้าข้อยสิพาเจ้าไปเยี่ยมน้องอาอาใบเนาะ
อ่ะ มันใกล้ๆว่างแล้วทำงานหนึ่งเนาะ
อ่าแต่ว่าเราไปเอาเอาไปเยี่ยมเราเอาน้องอาเบยเข้าไปน้ำเลย
แม่น
มีอะไรที่อยู่จังได
เข้ากันนำลำเลย
เข้ากันแล้วแปลว่าเข้าไปอยู่หันเลยนะ
เข้ากันนำเรา ว่าดอกเนาะน้องเบอร์
แม่นแล้วแม่นเขาสิเอาคนเขาง่ายๆ เขาบ่เสียเงินเขาก็บ่ให้บ่ให้เขาแล้ว
สิบปลายปีว่าเราว่านะ
อืม
สิบสี่สิบห้า
ก็ทำนั่นแหละที่ปลายปีนะ
เอามีอะไรคนสิบสี่สิบห้าปีนี่เนาะ
อ่า
ในใจก็บ่อยากเอาคือกัน
เป็นอะไรแล้ว
เขามาลัด
เขามาลัด มันจึกจึกจักจักพูดว่าทั่วไหน
จัก
ก็เลยเอาเนาะ
เอาแล้วพอจากครั้งนี้แหล้วเขามาหาแล้วก็เอา
อืม
ขาดองเด้
ยังบ่ได้เว้า
ยังบ่ได้เว้ายังยังอยู่นำกันเนาะ
อ่าโอเคเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวก่อนบัดนี้ไว้พอกันคลิปหน้าพุ่นละขึ้นเทือนขึ้นซ่านบัดนี้.